กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเราก็พยายามจะทำ Tactic Manager ลงให้ตลอดเวลาซึ่งวันนี้มีอีกหนึ่งแผนที่ไปวิจัยมาร่วม สองสาม วันกับ สี่ห้าหนึ่ง Flat สามารถเล่นได้จริงแล้วใน rank แล้วก็อยากจะเอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมลองเอาไปใช้ดูนะครับ สี่ห้าหนึ่ง Flat ณตรงนี้เนี่ยตัวสำคัญของของเอ่อแผนนี้ผมแนะนำว่าต้องควรจะเป็นปีกที่ดีนะครับกับกองหน้าที่พยายามหาช่องโจทย์สกอร์ได้ดีถ้าไม่ใช่ฮาแลนด์เปลี่ยนเป็นพวกลาอูลกอนซาเลสหรือ ไลเอ่อแพทริกไคเวิร์ดได้นะครับส่วนปีกอยากให้เป็นเอ่อปีกธรรมชาติที่เป็น อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม โดยธรรมชาติถ้าคุณไม่มีเบคแฮมไม่เป็นไรแต่ขอเป็น อาร์ เอ็ม ธรรมชาติ แอล เอ็ม ธรรมชาตินะครับ แอล เอ็ม เนี่ยลองใช้ชิโนล่าดูถือว่าตอบโจทย์สำหรับ แอล เอ็ม กับแผนนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมพาเข้าไปดูในเกมก่อนดีกว่าว่ามันเป็นรูปแบบการเล่นแบบไหนแล้ว มันสนุกยังไงสำหรับแผนนี้คือแผนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการต่อบอลต่อบอลกันระยะไกลได้ค่อนข้างที่จะ เนียนตาแล้วก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายบอลระยะไกลก็ ก็เหมาะกับการที่เราจะหาเลือกตัวผู้เล่นลงมาด้วยการ หาตัวที่จ่ายบอลไกลบอลสั้นบอลยาวได้ดี หน่อยในการยืน ซี เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่ามันเป็นแผนแบบไหนแล้ว สิ่งที่ผมบอกมันโอเคขนาดไหนดีกว่านะครับเจอเซตาลูตัวนี้ โหเก่งมากนะผมรู้สึกว่าผมจะแพ้ชนะสลับกับสลับกับเขาเลยนะครับ แปดแสนสามหมื่น ตัวนี้อยู่ top serve นะครับ
Gusto recibirlos en esta gran cita del fútbol, un evento de máxima
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
Fernando Palomo al lado de uno de los mejores jugadores del fútbol.
ในเกม อาจจะต้องมีปรับแผนกันบ้างเพราะว่า
Veremos
ถ้าผมจำไม่ผิด
sin igual.
คนคนนี้เนี่ย
Está dada.
เล่นบอลค่อนข้างที่จะเป็นบอลสวนกลับ แล้วก็ลากเข้าไปยิงแบบเดินเดินเข้าไปยิงอ่ะ
Vamos a ver.
นะเมื่อวานเจอกันคือเขาเลือกที่จะเดินเดินเข้าไปยิง ถ้าเราปล่อยเขาเดินเข้าไปยิงได้นี่คือจบ นะครับ
Han sido pacientes y juegan y juegan y juegan esperando un espacio.
ส่วน สี่ห้าหนึ่ง Flat ที่เราเอามาใช้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ pressing เร็วแล้วก็ตัวกองกลางกับตัว กองหลังเนี่ยจะช่วยกันบีบ pressing บ่อยครั้งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบหรือว่ามีตัวที่ press โหดๆอยู่แล้วเนี่ยแนะนำเลยแผนนี้โอเคสำหรับแนวเกมรับนะครับ เบคแฮมกูตัวยังเซฟมีโอกาสยิงไปสองครั้งแล้วนะครับในเกมนี้เดี๋ยวดูลูกเตะมุมสักนิดนึงเบคแฮมเปิดเข้าไปเสาแรกโดนโขกทิ้งออกมาเดบอยยิงซ้ำมอร์ดินี่ยิงซ้ำยังเซฟอยู่ครับสามเซฟของกรูตัว แบบนี้ไม่ดีแล้วผมบอกเลย ทรงออกมาไม่ค่อยดีมงเต็มหัวแล้วลูกนี้ออกอีกครับ เพลย์ต่อไปบันเทิงแล้วครับบอกเลย ยิงเขาสี่ครั้ง
Van Dijk.
โดยประมาณไม่ได้ประตู เพราะฉะนั้นลูกนี้มีสิทธิ์ที่จะเพียงพล้ำสูง กาลินชาเขาเล่นอ่ะมาครับอย่างที่ผมบอกตัวตรงกลางเนี่ยเขาจะพยายามบีบลงมาช่วยในเกมรับเยอะนะครับแล้วก็คอมแพค หรือความหนาแน่นตรงกลางเนี่ยนะครับ การยืนพื้นที่มันจะค่อนข้าง ชิดกันทำให้ฝั่งตรงข้ามบุกตรงกลางเรายากส่วนใหญ่แล้วถ้าจะเสียเสียริมเส้นนะครับ
Desde ahí en otros momentos.
มีโอกาสยิงเยอะนะเกมนี้ครองบอลก็ดูจะเยอะกว่านะครับแต่ดูกลัวอย่างเดียวคือโดนสวนโป้งเดียวเนี่ยแหละฮะ เริ่มยิงไกลเยอะเกินไปละ
Necesitan pegarle bien primero.
ขออนุญาตปรับหน่อยนะครับ
Luka Modric. La tiene ahora Valverde.
อาจจะต้องครองบอลเยอะกว่านี้จบสกอร์พร่ำเพรื่อเกิน โอเคครับตัดบอลได้ แผนนี้เล่น pressing เร็วเลยนะครับถือว่าดีอ้าวแล้วกูว่าแล้ว
Otra vez la bocha cambia de dueño.
กูเห็นอะไรแบบนี้อีกแล้ว manager
Y míralo cómo va.
manager พากูพังอีกแล้วพังตามชื่อเลย เห็นชัดๆเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเลยพวกยืนส่งติดขากันเองนะผู้ชมเอ้ย
Cierre de los primeros cuarenta y cinco.
ไปดูสถิติในครึ่งแรกสักหน่อยนะครับ ยิงไปหกเข้ากรอบสามครองบอลหกสิบสามเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับฝั่งตรงข้ามยังศูนย์อยู่ เดี๋ยวรอดูครับ
Ahí le llega el apoyo. Excelente barrida.
จริงๆเราต้องการ ประตูให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ เพราะตอนนี้นี่แบบ บอกตรงๆมันควรจะได้สักประตูแล้วอะ
Cambio justo al mismo tiempo.
ตั้งแต่เล่นมา ครึ่งแรกข้างล่างมีเนาะข้างล่างก็มี
Domina Johan Cruyff.
ดึงเข้าตรงกลางยิงเออลงมาแอสซิสต์ครับโยฮันคลอยฟ์ มาแล้ว
Es que en el fútbol llegas a cosechar.
สเตฟานเอฟเฟนแบก กดเก้ากันเลยทีเดียวอ้าคนละสเตฟานกัน
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
เกมรับจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าแบบนี้เนี่ย เราจะ
Queda todavía media hora.
ดูกันว่าเนี่ยผมผมจำได้ว่าเขาชอบเลี้ยงแผนเขาเป็นแผนเลี้ยงมันต้องพยายามบีบ pressing เยอะๆให้เขาเอ่อมีโอกาสส่งบอลพลาดหรือว่าเสียบอลให้กับเรานะครับ ข้างบนโล่งๆเลยน้อง
De Bruyne.
นี่คือแผนใหม่ที่เอามาใช้ไต่แรงนะครับ ใครที่มีกองกลาง ซี เอ็ม สามตัว แผนนี้ตอบโจทย์ แต่อยากให้มีอย่างน้อย ซี เอ็ม ตัวหนึ่งเป็น work rate ในการเล่นป้องกันนะครับ ของผมเนี่ยมี ซี เอ็ม แค่สองตัวเท่านั้น แล้วผมใช้ ซินเนดีซีดานเล่น ซี เอ็ม ตัวตรงกลางตรงนี้นะ เป็นตัว ทำเกมรุกแล้วก็มีวิ่งลงมาเล่นเกมรับบ้างนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองมันไม่ได้เก่งเกมรับอยู่แล้ว อ่ะในช่วง play ท้ายๆ ถ้ารักษาสกอร์ได้เกมนี้ถือว่า สมควรแก่ชัยชนะนะ แผนเราเหนือกว่าเยอะ รูปรูปเกมเราก็เหนือกว่าเยอะนะครับ อย่าไปโดนแบบสวนกลับมาเปี้ยงเดียวก็พอนะตอนนี้ โอ้โห เปิด อือหือ ได้จบอีกแล้วครับ โอกาสจบเยอะมาก
Había sido preciosa, Fernando.
ท่านผู้ชมอาจจะอยากจะรู้กันแล้วสินะว่า สี่ห้าหนึ่ง แผนนี้แท็กติกเป็นยังไง ฮะ
La verdad que ha sido un partido muy peleado.
ไปดูสถิติก่อนนะครับ
Perder, pero así es el fútbol, ¿eh? Un gol marca esa pequeña diferencia.
เกมนี้ผมบอกเลยว่าครองเกมได้ทั้งหมดเลย ยิงแปดเข้ากรอบสี่นะ ได้มาหนึ่งประตูถือว่าน้อยมากนะครับ จริงๆควรจะได้สักสองลูกด้วย ฝั่งตรงข้ามมีโอกาสยิงครั้งเดียว เราครองบอลอยู่ ห้าสิบแปด ส่งบอลสำเร็จ เก้าสิบเอ็ด ถือว่าเยอะมากนะครับ ไปดูสถิติส่วนตัว การจ่ายบอลเบคแฮมจ่ายแปด เสียไปสองนะ สำเร็จหกนะครับ ถือว่าเสียเยอะนะ เสียสอง สองครั้งเลย ซีดานเสียไปหนึ่งครั้ง นอกนั้นถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ เป็นเกมที่ดีของของทุกๆคนนะ เออ เราไปพูดถึงแผนการเล่นกันก่อนนะครับ แผนการเล่นผมวนกลับมาที่ตัวทีมการจัดทีมนะครับ ตัวกองหน้าถ้าไม่ใช่ฮาแลนด์จริงๆผมคิดว่าควรจะเป็นแพทริกไคเวิร์ด นะครับแพทริกไคเวิร์ดหรือกองหน้าที่เป็น work rate high low high medium high high ไม่ควรจริงๆฮาแลนด์ไม่ควรนะครับเอ่อคุณจะเป็นเอ่อประเทศไคเวิร์ด อาร์ ไนน์ นะครับเป็น medium medium ก็ได้ อาร์ ไนน์ ก็ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นก็คือตัวแบบประเภทใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเก็บบอลดีๆ คันโตน่าเล่นได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายถ้าไม่ใช่เหยิน ไปเล่นชิโนล่าด้านขวาขอเป็น อาร์ เอ็ม ไม่ต้องเบคแฮมก็ได้ แต่ถ้ามีงบแนะนำจริงๆ เบคแฮมตอนนี้ manager แม้ว่าจะเปลี่ยนมาสี่ดาวจะดูครองบอลเยอะไปหน่อย แต่ว่าเรื่องลูกเปิดกลางอากาศเขายังแม่นยำ ลูกเตะมุมยังแม่นยำ ลูกเปิดจากที่ไกลยังแม่นยำนะครับ set piece ส่วนตรงกลาง ถ้าให้ผมแนะนำนะไม่ใช่ซีดานก็ควรจะเป็น ยายาตูเร่ นะครับยายาตูเร่ก็ได้หรือว่าคุณจะเอาลุกุลิตมาเล่นตรงกลางก็ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับ manager เพราะจะยิงไกลบ่อยมากๆนะครับ แค่นี้ท่านจะเล่นได้แล้วแต่แท็กติกนั้นผมจะยังไม่บอกใน อี พี นี้จะบอก อี พี ต่อไปเพราะว่าเราจะเก็บไว้ให้กับทางด้านของ สมาชิกที่เป็น member ตัวตึงเราก่อน แท็กติกตรงนี้เดี๋ยวจะลงให้วันนี้เลยนะครับ วันที่ลงคลิปจะลงให้ใน community ชุมชนของ YouTube และจะลงให้ใน Discord ตัวตึงของของพวกเราช่องเรานะครับ แท็กติกตรงนี้เดี๋ยวลงให้เลย ส่วนท่านผู้ชมที่ติดตามกันใน YouTube ผมจะลงให้ใน อี พี สอง นะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เพราะว่าขออนุญาตวิจัยต่ออีกสัก สองสาม วันแล้วจะเอามาลงเผยแพร่ให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า หมั่นไส้อะสิ อ้าว ไอ้เมฆทำไมไม่บอกวะ